สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันค่ะ วันนี้เรามีต้มปลาดุกปลาร้า เดี๋ยวเทน้ำปลาร้าก่อนนะคะ ใส่พริกหน่อย
แล้วเหมือนเดิมครับ ไม่เหลืองไม่แดงนี่ปรับเป็นเงินนะฮะเหลืองก็ 50 บาทนะ
โทษทีนะคะเพราะว่าที่บ้านมีการแข่งขันฟุตบอล
แดงก็ 100 บาทนะ
ใส่น้ำปลาร้าเลยจ้ะ ก็ บีบมะนาว อร่อยมากเลยปลาดุกปลาร้า
50 บาทนะไม่ใช่500ครับเนี่ยมีคิวทองไม่เหลือ500เลยปรับเอา
เขาแข่งขันฟุตบอล
50 บาทนะไม่เหลือ เก็บจ่ายเลยนะ
กระติบข้าวเหนียวฝน
ค้างด้วยนะ
น่ารักไหม
พยายามอย่า
กระติบข้าวเหนียวน้อย
โดนไม่เหลือนะ
จำก่อน
แล้วนี่ รวม10 ใบเลยนะเกือบ10
จำดู
ใบนะ พยายาม
จับ
ไปคู่สองเนี่ยเหลือนะอะไรแล้วเนี่ยโดน ไม่เหลือก็ห้าใบนะ คู่สอง
โยม ปลาดุกตัวใหญ่มาก ไม่กินไม่หมดนะเนี่ย หลายตัวมาก ปลาดุกปลาร้า อร่อย ปลาร้าต้มเปื่อยๆ ปลาดุกใส่น้ำปลาร้าต้มเปื่อยๆ
ทางมาจากครอบครัวฮะ ภรรยาลูกก็มาเชียร์อยู่ลูกคุณเป๊กเลยนะ
เขามีแข่งขันฟุตบอล
วันนี้เราก็จะได้รู้นะครับในรอบในรุ่นประชาชนครับ จะได้เข้าไป แพ้ทีมในสัปดาห์หน้า
ของปืนน้ำใส
อย่างที่บอกครับ ในระเบียบการเราก็สัปดาห์หน้าจบเลยครับรอบแปดรอบรองรอบชิงนะครับ รอบแปดทีมรอบรองชนะเลิศ สองรุ่นเลยครับ ก็จะมีคู่ชิง ไม่มีชิงที่สามครับ ทีมที่แพ้ในรอบรองชนะเลิศก็จะ มี
เข้ากันจักคักพี่น้องจ๋า ปลาดุกน้ำปลาร้า ข้าวเหนียว
ที่แพ้ในรอบรองชนะเลิศครับก็จะได้กองที่สามร่วมไปเลยครับทั้งสองรุ่นทั้งรุ่นประชาชนและ
ข้าวเหนียว ฮ้อนๆหนึ่งเซตไม่มา
มี หมูช้างมา นักเตะครับวันนี้
มีไข่ปลาดุกด้วย
ช้างก็มา การนี่นำทีมโดยเจ้าติ๊กนะครับนี่พาน้องๆในหมู่บ้านมาเล่น ครับบอลหมู่บ้าน ผมบอกครับ อยากจะส่งเสริม
ไม่เผ็ด
ให้ เด็กน้องๆในหมู่บ้านเราได้มีโอกาสได้เล่นได้ชูฝีเท้ากัน ไม่เป็นบอลโอเพ่นบอลโอเพ่น จะสู้ เก่าๆทีมใหญ่ๆไม่ค่อยได้ครับ จัดให้
มีไข่ด้วยจ้ะไข่ใหญ่ๆเลย
วัยรุ่น หรือว่าบอลโรงงานที่ว่า อยากเล่น มีโอกาสได้มาเล่นรายการเล็กๆไม่แข็งมากได้เป็นโอเพ่นเป็นโอเพ่น บอกตรงเลยว่าการสู้ไม่ไหว
ข้าวเหนียวเต็มกระติบ จะหมดแล้ว
สภาพอากาศเป็นใจแน่นอนสนุกแน่นอนครับวันนี้ผมบอกได้เลย สภาพสนามดีอากาศดี มีลมโชยๆมาแล้วล่ะ อากาศหนาวเริ่มน่าจะมาใกล้จะมาเยือนเต็มทีแล้วครับตอนนี้ข้าวมาก็ออกรวงหมดแล้ว
ต้องดูดีๆ มีก้างด้วยนะเนี่ย กินดีๆ ตัวใหญ่มาก ตัวที่สามแล้วเนี่ย
น้อยชนะโซเชียล แพ้นี่เงียบ
ตัวใหญ่มาก
ทีมบ้านใกล้เลยนะหมู่ 7 หมู่ 8 นะทางหมู่ช้างนะ ยิงกันว่าใครจะเข้ารอบนะ คู่นี้สมนาจะได้เปรียบเหมือนจะเสมอก็จะเข้ารอบนะ ช้างนี่ถ้า
กินไปฟังเขาประกาศไป
เสมอตกรอบนะ
<laughs>
ชนะอย่างเดียวนะ นี่
สนามอยู่หน้าบ้านเลยจ้ะ
ภูเขามา ข้าง
ข้าวเหนียวจะหมดกระติบแล้ว
ร่างกายแล้วนะ ฟิตอะไร เจ้าเนื้อนะ ส่งมา
แข่งขันฟุตบอลแล้ว
ไปรุ่นเลยน้ำนี่
เดี๋ยวกินเสร็จเข้าไปดู
มายังไปไม่ได้ย้อนหลังมา ติดผู้เล่นของหนองบัวช้าง
อืม
ตกกลางอ้าวแม่ของหลังบนโจมันโป้งเข้าไปครับโอ้โหไปถึงผู้รักษาประตูของหนองบัวช้างนะ
ขอโทษทีนะคะ เสียงดัง
หลังไม่ออกไหลเข้ากลางแม่ติดบอลไม่ได้ครับจังหวะนี้หนองบัวช้าง ไปเข้ามาอยู่
อยู่ข้างหลังเลยเหรอ
ไหลออกเส้น ยกบอลไม่มีจังหวะครับหนองมะนาวยังบอลไม่ได้หนองมะนาว ยังบอลไปที่อนุชาติอนุชาติหนองมะนาวไม่ผ่านที่ผู้เล่นของหนองมะนาว ลุกจังหวะนี้หนองบัวช้าง สี่ หลังมา
น้ำมันไข่
ไม่เอาตัวรอดได้ครับหนองบัวช้างครับโดดแย่งบอลคืนได้ครับหนองมะนาว ไปลูกมาครับหมายเลข 9 เข้าไปกลางเข้าไม่ได้ครับติด หนองบัวช้างยกไปลงไปครับ กลาง ขวา
แซ่บหลายจ้ะ ไม่นุ่นเลย บาคัก
อภิชาติ
ต้มใส่น้ำปลาร้า
มาโดนแย่งบอลขึ้นได้ครับ เอาละเกี่ยวไม่ได้ครับจังหวะนี้เอาละ ไหล ไหล แล้วก็ไอ้บอลในจังหวะกระโดดยิงออกไปก่อน
ลุ้นไปด้วยกันค่ะ
ผ่านไปแล้วครับ แหม ธนากร ไปทิ้งไปก่อนครับ ในลูกเตะมุมของ หนองมะนาว โดด โดดมา จับแต่ส่งไปได้ครับ ตอนนี้หมายเลข 7 ของมะนาวครับ ยิงนะ โอ้ย
เผ็ดๆ เลย
ไม่มีคนตามครับจังหวะนี้ ไอ้บอลนี้ของช้าง ยังหมดกันไหมครับตอนนี้นะ เป็นประตูเจ้าของ เปลี่ยน
อืม
แต่พอไปนั้นหนองช้าง
อร่อย
จ่ายไม่ดีครับอภิชาติ หมายเลข 5 มาไม่จะแตะตกไม่ผ่านหนองมะนาว กลับบอลไม่ได้ครับ จังหวะนี้ครับ ตอนนี้หนองมะนาวต้องรอเพื่อนครับ หนองมะนาว
ทั้งกินทั้งลุ้น
รอนะ ไอ้ชิกครับ ชิกเข้ามาที่หมายเลข 14 หักเข้ามา โอ้ย เราประตูเราคว้าลงไว้ได้ วางบอลออกมาครับ หนองบัวช้าง ต้องรอเพื่อนเหมือนกันครับ มาที่หนองมะนาว ปีกซ้ายครับ มา สี่ หมายเลข66เอ็ด เข้ามาย้อนหลังไปหน่อย เปลี่ยนเข้าไปครับที่ผู้เล่นของนะครับของหลังเปิดบอลขึ้นมาก็ไม่มีใครครับโอ้โห ไปข้ามไปก่อนครับจังหวะนี้ผู้เล่นของหนองกระนา
อืมอร่อยจ้ะเมนูนี้แซ่บหลายอ่ะ
ตัวขึ้นไปครับ
อันแล้วมันภูเขากันเนอะ กินเบิร์ดหาโตเลย หิวข้าว
เสื้อเหลือง
อืม
เสื้อเหลือง เล่นแล้วนี่ โอ้ อ้าวเปลี่ยนครับจังหวะนี้เรานะครับตัดบอลเลยเข้ามานี่อภิชาติ จับโยกเข้าไปเลยยิงโอ้โห
โอ้
โอ้โห
เข้าไหม
จดจ่อยิงเผาผลแล้วจังหวะนี้ยิงไม่เข้าครับจังหวะ
เออยังไม่เข้า
แม่ กลับไปครับ เดี๋ยวเตะตรงนี้เป็นสั้นๆครับจังหวะนี้น้องช้าง นะขึ้นไปขึ้นมาไหลเข้ากลางจับบอลไม่ดีครับไอ้น้องน้ำแตะลอดขาแล้วแม่โยก เข้าขวา
กินสดสดๆเหมือนกินอยู่ข้างสนามเลย
แม่มาชมเรียกบอลไม่ได้ครับจังหวะนี้อภิชาติอภิชาติ
อืม
เก๋าแม่เอาแล้ว จับบอล เกี่ยวบอลไม่ได้ครับแล้วก็กระทำมาจังหวะนี้ โอ้โห
ไม่เข้า
ลูกแบ็คบอลครับของน้องอนาม เปลี่ยนกลุ่มสินะ
หมดเลย
เอาบอลแล้วไปที่ของน้องอนาม เข้ามาเกี่ยวแก้กันไปเข้าขวาไปไม่ได้หลุดตกแล้วก็เสียงลูกอีกดังฟาวแล้วจังหวะนี้ ที่ไปที่แขนแขนบอลจังหวะนี้ เปิดย้อนมาที่อภิชาติย้อนแม่ ไปบนเข้าขวาเข้าซ้ายขึ้นไปขึ้นมาเยอะเลย แม่ขึ้นหลัง ไม่ได้ขึ้นแบบ หมายเลข14
สำหรับคลิปนี้ก็อร่อยค่ะปลาดุกต้มน้ำปลาร้า5ตัว โลกว่า หมดเลยจ้า
ไม่ดีครับเอาไปไม่ดีเลยนะไม่เดินเอาไปทางครับแม่ครับเปิดไม่ดีเหมือนกันครับโอ้โหแล้วก็
เดี๋ยว
เอาแล้วตอนนี้ได้บอลแล้วติดเครื่องเลยครับรับจากไม่ได้ครับจังหวะนี้
เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็
โอ้โห
ขอโทษทีนะคะ เพราะว่าที่บ้านเขาเตะบอลเสียงดังนิดหน่อย
เดี๋ยวเหมือนกันครับจังหวะนี้
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีนะคะ
โอ้โห